สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยวโอ้ยแดดดีขนาดพี่น้องคะ พอหลังไล่ไล่เซ็ตนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ มาทำสวนนะคะ มาตอกมาลือโอ้โหใส่แรง จอมยุทธอีหลีค่ะ พี่น้อง ดูดิค่ะ ลือออกหมดตะคงตะข่ายตีออกหมดเลยค่ะ แน่นมาก กลัวแต่พายุหล่นใช่ไหมอันนี้จะเปิดให้มันเปิดหน้าดินให้มันอ่าให้มันแห้งค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ยก็ต้องเอาออกอีกค่ะโอ้โหเราตีแบบหนาแน่นเลย นะต้องเอาออกหมดค่ะพี่น้องค่ะดูสิ รื้อออกเพราะว่าหน้าดินอ่ะ ป้าจะต้องทำโต๊ะขึ้นมาสูงเหมือนอย่างนั้นเลยค่ะ จะต้องปลูกบนดินเลยเพราะว่า มันไม่ได้ละค่ะเพราะว่าหนูมันเยอะ ดินมันไม่ดีดินมันเสียเห็นไหมคะ ปุ่นสตรอเบอรี่เอาไว้ข้างนอกไม่ตายนะคะ พี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะป้าก็เลยอยากทำสวนนะคะ พี่น้องเพราะว่าอากาศมันดี จะรื้อออกมาจะมาทำโต๊ะสูงๆแล้วก็ช่วงอดอกไม้นะคะ เนี่ยตรงนี้ป้าจะรื้อออกหมดเลยนี่เฮ็ดเตียงโต๊ะยาวๆสูงสวยนะคะ นั่งบาร์บีคิวตรงนี้ป้าจะรื้อออก เนี่ยนะคะ เพราะว่ามันหลายปีแล้วค่ะ เห็นบ่พี่น้อง นี่แหละค่ะป้าอยากจะทำ สวนมะม่วงแม่ๆเพราะว่าไก่ไม่ได้เลี้ยงแล้วไงพี่น้องเห็นไหมไม่ได้เลี้ยงไก่แล้วเนี่ย ต้นผลไม้ต้นยังมันมันเป็นหิมะค่ะพี่น้อง มันตัดมันทำยังไม่ได้เห็นไหมคะ ตายหมดเนี่ย อันเนี้ย ดูสิไม่ดีเลยอ่ะต้นแอปเปิล ไม่ดีแต่ว่าต้นเปียนี่ดีค่ะ อ่านี่ปลูกมา สี่ปีแล้วนะคะ เนี่ยปีที่สี่นี้ปีนี้คงจะได้กินมะม่วงที่เราได้กินค่ะหวานนะคะลูกไม่สวยแต่หวาน เชอรี่ไม่เคยได้กินเลยนกกินค่ะพี่น้อง ต้นกลิกนะคะต้นกลิก ไม่ได้กิน อันนี้ต้นนี้นี่อร่อยที่สุดโอ้โหดูพี่น้องค่ะไม่ตายนะคะ แต่ว่า มันเขาเรียกว่า skimmer อะนะคะกินมันอะ เนี่ยลูกต้นอันนี้นะที่แพงแล้วก็หาซื้อท้องตลาดไม่ค่อยมีป้าแบบว่าจะดองนะคะ มันดกมาก ดองขายงวดที่แล้วอะ ต้นกล้วยนะคะ ซื้อเอามาเขาให้มาตาย แต่เขาบอกตัดเราไม่รู้จะขึ้นไหมคะต้นกล้วย นะเอาหน่อเอานั่นมาไม่รู้ว่า เขาบอกถ้ามันไม่ตายเห็นไหมหนูก็ไปอยู่ข้างล่างเลยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยมันไปทำรังอ่ะมันจะปลูกอะไรได้ บ้านป้าน่ะมันมี มันมีหนูเยอะค่ะทุกคนอยู่ farmer นี่จะจะมีหนูหมดนะคะหน่อมงหน่อไม้เนี่ยเลิกเลี้ยงไก่แล้วเพราะว่าเลี้ยงมาก็หมาป่ามากิน เนี่ยฮะต้นวุ้ย มีมะมันลงกับโค่นลงมาเลยค่ะพี่น้อง แข็งแรงมากนะคะนี่ป้าก็จะรื้ออยู่นะคะ ป้าจะรื้อออกเพราะว่านุ่นน่ะมันไปปลูกกันนะต้นไผ่อยู่นอกเขาเดี๋ยวป้าจะไปเลื้อยออกนะคะเพราะมันลามไปของเขาไงฮะ ต้นหน่อไม้อันนี้กินหน่อไม้หวานนะคะ ต้นองุ่น มันยังไม่ตายค่ะเพราะว่ามันช่วงนี้มันหน้าหนาวเนาะ เนี่ยป้าก็เริ่มเก็บเพราะว่าทำหน้าดินตอนนี้มันจะแบบว่าดึงออกง่ายนะคะพี่น้องมันจะดึงออกง่ายมันจะไม่แข็งมันจะไม่มันไม่แข็งไม่ไรเราก็ควันดินขึ้นอีกหน่อยก็ ดูค่อยๆเก็บทีละหน่อยเอาเนาะ อ่ะขอบคุณทุกคนนะคะเป็นกำลังใจ เจอกันด้วยค่ะเด้อนะคะอากาศดีดียังวายอยู่